ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัดรถครอบครัว Honda CRV 2.4e นะคะ รถปี 2020 มาให้ 1 คันนะคะ เพื่อนๆเป็นเจ้าของได้นะคะ เพียงใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง และคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง 13,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกได้นะจ๊ะ นี่พลอยคัดรถคุณภาพดีๆพรีเมียมมาให้แล้วอีก 1 คันนะคะ คันนี้ก็เป็น CRV 2.4e นะคะ กระจังหน้าโครเมียมเท่ๆเลยนะคะ ไฟหน้า Daylight นะคะโปรเจคเตอร์ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ทุกคน เป็น LED นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยนะ นี่ค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เขาเป็นล้ออัลลอยสลับ two-tone แบบนี้มาให้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีกู๊ดเยียนะคะ และคันนี้เป็นยางขอบ 17 นั่นเองนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วย นี่ค่ะ เดินลายเส้นโครเมียมนะคะ ที่กรอบหน้าต่างมาให้นะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังของคันนี้เพื่อนๆดูนะคะ น้องก็เป็นรถนะคะ CRV นะคะ รถครอบครัวคันนี้จะเป็นรถ 5 ที่นั่ง พื้นที่ด้านหลังห้องสัมภาระจะได้พื้นที่ที่กว้างนะคะ กว้างกว่าตัว 7 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง iVTEC ตรงรุ่นของเขาเลยค่ะ มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้านหลังครีบฉลามมาให้นะคะ ด้านบนตามสไตล์ของ Honda เลย เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกัน แต่ปุ่มยางนะคะ ก็ฝาท้ายจะเปิดแบบนี้ง่าย ๆเลยนะจ๊ะ สบายๆ สะดวกสบายนะคะ และนี่พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ กว้างมากๆเลยคันนี้มาพร้อมกับแผ่นรองยาง ตรงรุ่นของเขาค่ะ ด้านล่างเราก็จะมีอุปกรณ์ SOS นะคะ ใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ นี่เขามีไฟส่องสว่างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยทุกคนนะคะ มีทั้งหมด 2 ฝั่งแบบนี้นะคะ เบาะพับราบไปได้อีกนะคะ คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ พร้อมคุณภาพดีๆ เดิมๆมาให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรานะคะ มาทำความรู้จักกันนะคะสำหรับภายในเป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ แตะปุ่มแค่นี้แหละนะคะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับภายในนะคะคันนี้ก็จะได้รถนะคะที่มีความกว้างอำนวยความสะดวกนะคะ สะดวกสบายเพดานสวยๆเลยนะคะ มีไฟ LED ให้ด้านในด้วยนะคะ ชุดเบาะก็เป็นชุดเบาะหนังนะคะ ตัดเย็บสวยๆตามสไตล์ของ CRV เลยเห็นปุ๊บรู้เลยนะ เป็นเบาะของ CRV ทุกคน นี่ ที่พักแขนคือทรงนี้เลยนะคะ CRV นะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง คันนี้มีแอร์นะคะ ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ปรับได้เลยนะคะ มีลมแอร์ด้านหลังให้นะคะ มีช่องเสียบสาย USB 2 ตำแหน่งเลยนะคะลำโพงฝังอยู่นะคะ ฟังเพลงกันแบบเพราะๆสบายๆได้ทุกที่นั่งเลย มาดูกันต่อนะคะ ที่ที่นั่งคนขับค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากเบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถรับน้ำหนักนะคะ ตรงช่วงหลังของเราได้ดีเลยนะคะ จะได้นั่งแบบขับรถแบบสบายๆ ขับรถไกลๆก็สบายนะคะ มี side airbag มาให้ด้วยนะคะ ภายในบรรยากาศก็ปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ภายในรถกลิ่นหอมสดชื่นมากๆนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ multifunction มี cruise control นะคะ แล้วก็มีการรับสายวางสาย speaker ได้นะคะ แบบนี้ง่ายๆเลยที่พวงมาลัยนะคะ นี่ ก็จะมีปุ่ม Push Start นะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless แบบนี้มาให้เลยจ้ะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 83,843 โลเท่านั้นเองนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ ก็เป็นคอนโซลสวยๆนะคะ มีเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคุณก็ไปได้ทุกเมนูแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ปรับแอร์ที่จอก็ได้นะคะ Climate นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ สดชื่นมากทุกคนนะคะ อากาศจะเป็นยังไงไม่รู้อะแต่รถชั้นแอร์เย็นฉ่ำนะคะสบายนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ กล้องหลังคมชัดแบบนี้ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ และนี่ก็มี Econ Mode มาให้ด้วย Power Outlet อยู่ตรงนี้แล้วที่วางแก้วอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ Book Service นะคะ ติดรถมาให้ ภาษีพรบพลอยต่อให้ฟรีทุกคนนะคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีทุกจังหวัด เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ พิมพ์บอกได้เลยจ้า คันนี้ราคาพิเศษเพียง 789,000 บาทค่ะ